สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย วันตาย ก็มากมี มายังภันเตมหาเถรังวันทา ขึ้นสวรรค์ มายังภันเตมหาเถรัง ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรถ
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ เมื่อครู่นี้ก็ได้ยินเสียงพวกเราสวดมนต์บทหนึ่งน่าสนใจดีนะครับอปันนกะปฏิปทาอปันนกะแปลว่าไม่ผิด ปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติ หลักดำเนินชีวิตสำหรับคนผู้ ต้องการพัฒนา กุศลให้ยิ่งขึ้นนะครับ ข้อปฏิบัติไม่ผิดถ้ามาในติกนิบาตก็ที่พวกท่านสวดนั่นแหละนะครับหนึ่ง การสำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยป้องกัน เวลาจะดูจะฟังทำยังไงป้องกันกิเลสได้ อันนี้ปฏิบัติยังไงก็ไม่ผิดครับ ไม่ว่าจะเจริญสมถะอยู่เจริญวิปัสสนาอยู่ หรือใช้ชีวิตอยู่ ก็ไม่ผิดนะครับ ใครทำเมื่อไหร่ทำมากก็ไม่ผิด บางอย่างอาจจะต้องระวังนะฮะต้องปรับสมดุลแต่เรื่องการสำรวมอินทรีย์เนี่ย ไม่ต้องไปคำนึงเรื่องปรับสมดุลต้องทำอยู่เสมอ อันที่สองก็โภชเนมัตตัญญุตา รู้ประมาณในโภชนะ ก็คือบริโภคปัจจัยอาหารเนี่ย ก็ ด้วยสติปัญญาเข้าไปพิจารณาเสมอนะครับ ป้องกันกิเลสเพราะว่ากิเลสมันก็รั่วเรื่องนี้ได้เยอะเหมือนกัน นี่ก็ไม่ผิดอันที่สามชาคริยานุโยค ตามประกอบความเพียรเครื่องตื่นชำระจิตให้สดชื่น ป้องกันพวกนิวรณ์หรือว่าทำเครื่องกั้นจิตทำให้หดหู่ท้อแท้พวกนี้นะครับ ท่านก็จะวางวิธีไว้ให้ทั้งวัน พยายามอยู่ด้วยสองอิริยาบถนั่งก็เดินสลับเพื่อบริหารอัตภาพร่างกายให้เกิดสัปปายะ นะครับ ช่วงกลางคืนก็ให้พักผ่อนช่วงมัชฌิมยาม อันนี้เรียกว่าอปันนกปฏิปทานะครับ ปฏิปทาที่ไม่ผิด บางทีมันก็ อาจจะดีกว่าที่เวลาไปปฏิบัติธรรมไปเข้ากรรมฐานหน่อย จ้องแต่จะให้มันเห็นมันเห็นมันเห็น <laughs> นะฮะมันก็จะมีความต้องการเป็นที่ตั้ง แทนที่ว่าวิถีชีวิตที่เราจะต้องปรับความเป็นอยู่ให้เป็นไปโดยปกติเรากลับไม่ได้ใส่ใจนะครับ อันนี้ก็ ลองเอาไปพิจารณาอีกหมวดหนึ่งนะครับ ที่เรายังค้างกันอยู่ที่ยังกล่าวไม่จบก็คือเรื่องของสัมปชัญญะสี่ นะครับ นี้เป็นครั้งที่สามที่จะได้กล่าวนะครับ ครั้งที่สองที่กล่าวไปก็คือได้เน้นไปเรื่องของโคจรสัมปชัญญะ นะปัญญาในการ บริหารกรรมฐานอยู่ ในทางก็รู้ตกไปก็รู้นะครับไม่ว่าจะเจริญสมถะหรือวิปัสสนามันก็ต้องมีทางของมัน นะก็คือทางที่จิตจะไปกับอารมณ์ ที่เราประสงค์จะ ใช้เป็นกรรมฐาน ใน ใน การดำเนินชีวิตเป็นกรรมฐานหลักนะครับ ทีนี้ใน โคจรสัมปชัญญะเนี่ย เพื่อให้เข้าใจความ ละเอียดนั่นก็เลยจำแนกสี่ประเภท บางคนจะไปไหนไปทำกิจอะไรเนี่ย มีกรรมฐานไปได้ตอนไป ตอนกลับหลุด บางคนก็ ตอนไปไม่มี ท่านยกตัวอย่างเรื่องรีบกับอาหารมันหิวไม่มีกระจิตกระใจแต่คิดถึงเรื่องอื่นนะครับ นะแต่ตอนกลับพอได้อาหารแล้วก็เริ่มสติสัมปชัญญะกลับมาสู่ทางกรรมฐาน นะครับตอนกลับมีบางท่านก็ ตอนไปตอนกลับก็ไม่มีทั้งนั้นอันนี้จะเยอะในโลกนะครับในสังสารวัฏเพื่อนเราเยอะ ส่วนประเภทที่สี่เนี่ยมีทั้งไปทั้งกลับเนี่ย คนที่มีทั้งไปทั้งกลับนั่นแหละนะครับท่านเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคตปัจจาคติกวัตร ข้อวัดของผู้มีกรรมฐานไปกลับคือใช้ชีวิตช่วงเวลาใดก็ตาม ท่านจะมีจิตใจเป็นไปกับทางของกรรมฐานเสมอ เป็นคนตระหนักรู้เป็นคนใส่ใจ เรื่องนี้ต้องฝึกนะครับต้องฝึกเรียนรู้แล้วก็ต้องฝึกกว่าจะมีประสบการณ์กว่าจะคล่องแคล่ว ในรูปแบบชีวิตเช่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะครับเป็นงานที่ยากที่สุด งานฝึกจิตฝึกใจเนี่ยนะครับแต่ว่า ท่านผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลายท่านก็ล้วนแต่ทำมาเช่นนี้เพราะว่า เอคตปัจจาคติกวัตรเนี่ย ในหลักฐานที่มาบางแห่งท่านเรียกว่าปุพพโยคาวจรสูตรแต่ไม่ใช่พระสูตรที่มาในชั้นพระพุทธพจน์นะครับ มาในชั้นคัมภีร์อธิบายแต่ท่านก็ตั้งชื่อว่าปุพพโยคาวจรสูตรแปลว่าผู้ที่เคยทำความเพียรไว้ในกาลก่อน นะท่านกับถึงกับกล่าวว่าผู้ที่ไม่เคย ปฏิบัติในปฏิปทานี้ไว้ก่อนเนี่ยที่จะหลุดพ้นได้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ ทำให้มันมีโอกาสได้ฝึกกันในชาตินี้แหละที่เรามีโอกาสก็ดีที่สุดนะครับจะได้เป็นฐานเป็นทุนไว้ ภายหน้าถ้าบารมีมันยังไม่ถึงพร้อมนะครับ นะปุพพโยคาวจรสูตรหรือ คตปัจจาคติกวัตรเนี่ยนะครับผู้มีกรรมฐานทั้งไปทั้งกลับเนี่ย นะมีเรื่องตัวอย่างมันก็จะเกี่ยวข้องกับการปิดวาจาด้วย นะท่านนิยมใช้กันเยอะนะครับวิธีปิดวาจา แต่ อย่าสมทานมูควัต มูควัตคือเป็นใบ้อันนี้สมทานเป็นอาบัติทุกกฎนะครับ ถ้าสมทานเป็นใบ้เนี่ยจะเป็นอาบัติทุกกฎ นะแต่การปิดวาจาที่ชอบธรรม ถ้าพระเป็นอาบัติทุกกฎแสดงว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควร พระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยนะครับอยู่กันเหมือน พวกฝูงเนื้อพูดคุยถามไถ่กันก็ไม่มี บางทีคนหนึ่งป่วย นอนลุกไม่ขึ้น จะไปถามก็ไม่ได้เพราะผมสมาทานเป็นใบ้อยู่ นะฮะ ก็เลยอยู่กันเหมือนฝูงเนื้อ ถามไถ่กันก็ไม่เป็น นะเพราะฉะนั้นแบบปิดวาจาหรือ แบบที่ไม่พูดคุยเนี่ย ไม่ใช่แบบไม่แบบแบบเป็นใบ้นะครับ แบบที่ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่พูด ไม่จำเป็นอย่างถ้าเป็นอาบัติก็ต้องพูดใช่ไหมครับ เป็นอาบัติก็ต้องไปปลงอาบัติจะไม่พูดไม่ได้ นะครับเพราะงั้นเนี่ย จึงคนละอย่างกันนะครับกับแบบใบ้เลย ปิดวาจาแบบไม่พูดเลยเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะสอดคล้องนะครับมันเกร็งมันตึง บางทีเรามีเรื่องจำเป็นป่วยไข้ไม่สบายอยากจะขอความช่วยเหลืออ้าวพูดไม่ได้เพราะสมทานโมฆวัตอยู่ มันก็เลยไม่เป็นไปเพื่อ อนุเคราะห์เกื้อกูลกันนะครับในการอยู่ร่วมกัน นะก็มี อย่างในเรื่องของภิกษุหลายสิบรูปที่ไปอยู่ป่าแห่งหนึ่ง นะมี โยมอุบาสิกาท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่นะครับแม่บ้านที่นั่น นะปวารณาให้อาราธนาให้ท่านอยู่จำพรรษากัน เธอก็ถวายทาน ถวายปัจจัยไทยธรรม ภิกษุก็ปฏิบัติธรรมและสอนกรรมฐานให้เธอ ที่เธอขอมานะครับ นะภิกษุหลายสิบรูปนั้นท่านก็มีกติกากันไว้ นะก็คือไม่จำเป็นไม่พูดนั่นแหละนะครับ ถ้ามีเรื่องจำเป็นใครป่วยไข้เนี่ย ให้ให้สัญญาณระฆัง นะถ้าได้ยินความจำเป็นเช่นนี้จึงจะมา สัญญาณระฆังป่วยมันก็จะดังแบบหนึ่ง นะครับ ก็คือเสียงเสียงระฆังเนี่ยจะเป็น วิธีการที่จะเรียกให้ท่านไปรวมกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะฮะ ถ้าป่วยจริงๆจึงตีระฆัง จำเป็น ก็ตีระฆังเพราะว่าต่างท่านต่างอยู่ จุดที่จะมาฉันอาหารก็ เอาอาหารมาเทมันอยู่ศาลาใช่ไหมครับ นะเผื่อใครที่มาภายหลังอาหารไม่มีเนี่ยจะได้เอาอาหารที่ที่เห็นอยู่ในภาชนะไปบริโภคได้ ก็เป็นที่รู้กันไม่ต้องพูดคุย ใครหลังสุดก็จะได้เก็บภาชนะ นะล้างเก็บเรียบร้อย ทีนี้เวลาท่านแยกย้ายกันเนี่ยไปคนละทาง นะต่างคนต่างอยู่ไม่มีสองรูปอยู่ที่เดียวกัน อันนี้ก็มีนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าเนี่ย มีภิกษุห้าสิบรูป ในวันอาสาฬหบูชาคือเป็นเดือนแปด ก่อนจะอธิษฐานพรรษานะครับท่านก็มีกติกากันไว้ว่า ถ้า การปฏิบัติยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย พวกเราก็ไม่ควรจะพูดคุยกันกรณีที่ไม่จำเป็นนะครับ เวลาจะไปบิณฑบาต แต่ละรูปเนี่ยเพื่อที่จะเตือนสติก็เลยอมน้ำ อมน้ำไปด้วย เพราะว่าชาวบ้านมักถาม เวลาเห็นพระเดินเข้าหมู่บ้าน นะบางทีเขาก็ถามเรื่องวันอุโบสถบางทีก็ถามเรื่องจำนวนภิกษุที่อยู่ด้วยกัน เผื่อเขาประสงค์จะทำอาหารมาถวายใช่ไหมครับ นะท่านอมน้ำไปเนี่ยเผื่อเขาถามท่านก็จะได้ตั้งสติกลืนน้ำ แล้วก็จะตอบเท่าที่จำเป็น นี่แสดงว่าไม่ได้แบบเป็นใบ้นะครับ ที่บอกว่าไม่พูดเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่จำเป็นนั่นเอง นะเพราะว่าการรั่วที่เกิดจากการพูดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะฮะ พูดเยอะก็รั่วเยอะนะ นะครับ ทีนี้ ถ้าไม่มีใครถามเวลาจะถึงประตูวัดพ้นเขตหมู่บ้านมาแล้วท่านก็จะบ้วนน้ำทิ้ง นะก็จะเห็นรอยรอยบ้วนน้ำ นะเป็นที่รู้กัน ภายในพรรษานั้นพระไม่ค่อยพูดโยมก็สังเกตเอ๊ะพระไม่ค่อยพูดนะ นะถามก็ตอบสั้นๆแค่พอรู้ความแล้วท่านก็หยุด นะถ้าไม่มีใครถามเลยก็เงียบอย่างเดียว เขาก็สังเกตว่าท่านเองก็ไม่คุยกัน ตอนแรกเขาก็แปลกใจนึกว่า ท่านเนี่ยไม่คุยกับชาวบ้านเท่านั้น หรือแม้กันเองก็ไม่คุยด้วย นะคนไม่คุยกันอาจจะมีปัญหากันใช่ไหมครับ พอเขาสังเกตไปมาเนี่ย ก็เลยเห็นว่า เดี๋ยวพวกเราควรก็ไปดูในที่อยู่ของพวกท่านดีกว่า นะถ้าสมมติว่าท่านเกิดวิวาทกัน พวกเราพอจะได้ช่วยนะ นี่น้ำใจงามนะครับเนี่ยอยากจะไปช่วยไม่ให้ท่านท่านทะเลาะวิวาทกัน นะพอทุกคนเข้าไปในวัด ก็เลยยิ่งเห็นภาพนะฮะอ้าวไม่เห็นมีสองท่านเดินไปทางเดียวกันต่างท่านต่างอยู่ นะฮะ ก็เลยเดินเขาก็เดินดูไปเรื่อยๆเห็นบริเวณ ก็เลยบอกว่าพวกเรากลับเถอะคนช่างสังเกตคนหนึ่งเห็น เพราะว่าข้อวัดทุกอย่างมันเรียบร้อยหมด ลานโพลานเจดีย์ที่มีอยู่สะอาดเรียบร้อย น้ำดื่มน้ำใช้ก็บริบูรณ์ นะบริเวณที่จะต้องดูแลรับผิดชอบความสะอาดก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี นะคนเหล่านั้นเขาก็เลยบอกว่าคนทะเลาะกันอยู่ไม่เป็นแบบนี้หรอก นะก็จะรกสกปรกเพราะต่างคนต่างเกี่ยงกันใช่ไหม อ่าเขาก็เลยกลับกัน เข้าใจว่าท่านก็ต้องมีวิธี ที่จะตั้งใจปฏิบัติของพวกท่านภายในพรรษาภิกษุทั้ง ทั้งหมดนั้นเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดเลยนะครับ นะ ท่านก็บอกว่า ภิกษุเมื่อมีจิตประกอบด้วยกรรมฐานนั่นเองเดินไปถึงใกล้บ้าน แล้วอมน้ำไว้พิจารณาดูเส้นทางทั้งหลาย ที่ไม่มีผู้คนทะเลาะกันไม่มีนักเลงสุราเป็นต้น เพราะว่าท่านจะต้องกำหนดนะครับถ้าคนทะเลาะกันอยู่มันเป็นเส้นทางที่ไม่สัปปายะท่านก็จะไม่ไป หรือขี้เมากำลังร้องเพลงโวยวายอยู่ ก็ไม่ควรไปเส้นนั้นนะครับหรือว่ามี ฝูงสุนัขดุๆกำลัง ดักหน้ารออยู่อย่างนี้ก็ไม่ควรไปนะครับ เธอเมื่อจะไปบิณฑบาตในบ้านนั้นไม่เดินเร็วเหมือนคนรีบร้อนไม่โคลงกาย เดินไปตามลำดับเรือนยืนคอยเป็นเวลาพอควรสังเกตดู เมื่อเขาไม่ประสงค์ก็ไปถ้าเขาประสงค์ถวายก็รับ กลับมา นั่งในโอกาสสมควรตามผาสุกบริโภคฉันพลางพิจารณากรรมฐานไปด้วย กรรมฐานที่ควรพิจารณาก็อย่างเช่น กำหนดปฏิกูล ในอาหารก็ได้นะครับ ปฏิกูลสัญญาในอาหาร พิจารณาเปรียบเหมือนกับหยอดน้ำมันเพลารถ หรือ ผ้าพันแผล นะ ฉันอาหารโดยพิจารณาว่าไม่ใช่เพื่อจะเล่น ไม่ใช่เพื่อจะตกแต่งอัตภาพร่างกาย เมื่อฉันแล้ว นะก็ทำธุระเกี่ยวกับเรื่องล้างบาตรเสร็จ ระงับความลำบากที่เกิดจากอาหารสักครู่หนึ่งด้วยการเดินจงกรม จึงมนสิการกรรมฐานหลัก นะอันนี้หลักของกรรมฐานผู้มีกรรมฐานทั้งวันใช่ไหมฮะ เมื่อเวลาฉัน เหมือนกับเวลาก่อนฉัน ช่วงหลังฉันก่อนฉัน นะฮะก็อยู่กรรมฐานใดก็ไปกรรมฐานนั้น ถึงเวลากลางคืนนะฮะช่วงยามต้นยามท้าย ก็อยู่กับกรรมฐานช่วงยามกลางก็พักผ่อน นะท่านผู้นี้เรียกว่ามีกรรมฐานทั้งไปทั้งกลับ เมื่อเธอบำเพ็ญขจะคตปัจจาคติกวัตร นะกล่าวคือมีกรรมฐานไปกลับนี้หากเป็นผู้มีอุปนิสัยสมบูรณ์ จะบรรลุพระอรหันต์ในปฐมวัยก็ได้ หากไม่ได้บรรลุตอนปฐมวัย จะบรรลุในมัชฌิมวัยวัยท้ายก็ได้ ถ้าวัยท้ายก็ยังไม่บรรลุอาจบรรลุในเวลาใกล้ตาย ถ้าใกล้ตายก็ยังไม่บรรลุบารมียังไม่เต็ม ก็จะตายไปเกิดเป็นเทพบุตร แล้วเมื่อได้ยินเสียงธรรมหรือ เห็นเหตุอันน่าสังเวชบางอย่างก็จะได้ธรรมสัญญา บรรลุธรรมตอนนั้น หากเป็นเทพบุตรทั้งชาติก็ยังไม่บรรลุ ถ้าพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น ถ้ามี อุปนิสัยแห่งปัจเจกโพธิก็จะบรรลุปัจเจกโพธิญาณ ถ้าไม่มีอุปนิสัยแห่งปัจเจกโพธิ ก็จะเป็นผู้ รอโอกาสอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นประเภทขิปปาภิญญาผู้รู้ได้เร็ว นะหรืออุคติตันยูต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นะครับอาจจะเป็นผู้รู้ได้เร็วเหมือนท่านพาหิยะ มีปัญญามากเหมือนท่านพระสารีบุตร มีฤทธิ์มากเหมือนท่านโมคคัลลานะ ทรงธุดงค์เหมือนท่านพระมหากัสสปะ มีทิพยจักษุเหมือนท่านอนุรุทธะเป็นพระวินัยธรเหมือนพระอุบาลีเถระ หรืออาจจะเป็นธรรมกถึกเหมือนท่านปุณณมันตานี อยู่ป่าเป็นวัดเหมือน อยู่ป่าเป็นประจำเหมือนท่านพระเรวตะเป็นพระโหสูตรเหมือนท่านพระอานนท์ ใคร่ต่อการศึกษาเหมือนท่านพระราหุลก็ได้ นะอันนี้หมายความว่าอุปนิสัยของที่ท่านกล่าวว่าถ้าไม่มี อุปนิสัยแห่งกรรมฐานไปกลับเนี่ย บรรลุธรรมเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ รู้แจ้งเห็นธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ใช้เวลาชาติเดียว นะมีโอกาส นะชาตินี้แหละดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นปัจจุบันเนาะที่ผ่านมาเราไม่รู้อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่แต่ตอนนี้โอกาสมันมีแล้วนะฮะ วันนี้ก็เลยมาเสริมเรื่องไอ้กรรมฐานไปกรรมฐานกลับ นะแล้วก็วิธีการสมาทานแบบ ปิดวาจานะครับเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น นะส่วนเรื่อง สัมปชัญญะทั้งสี่ใน ฐานะทั้งเจ็ดมีการก้าวไปถอยกลับเป็นต้น ก็เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาปรารภกัน นะครับ นะ ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่น้อยในประเด็นนี้นะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับขอทุกท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาท ในพระสัทธรรมคำสอนในการทุกเมื่อถึงความเจริญโดยยิ่งในพระสัทธรรมโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ